ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมมาพบกับช่องวิศวะสายเทรดนะครับช่องที่นำความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าเนื้อหาที่ผมเอามาเล่าเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับดังนั้นไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับแต่ก่อนอื่นครับผมฝากทุกคนครับช่วยกันนะครับกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง โอเคครับกดกันแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราก็ไปอัปเดตราคาเหรียญกันสักนิดนึงนะครับ ก็สำหรับเจ้า บี ที ซี นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ แปดร้อย นะครับ Ethereum อยู่ที่ประมาณอ่า สี่พันเจ็ดร้อย นะครับอ่า Binance หรือ บี เอ็น บี อยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบหก Solana อยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ แล้วก็ Cardano อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับแล้วก็สำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เป็น เอส ที เอ็กซ์ วี จี เอ็กซ์ แล้วก็ Uni นะครับเหรียญ DeFi เริ่มมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นรวมถึง ซี อาร์ วี Luna Matic แล้วก็เหรียญ Rune เนี่ยนะครับ โอเคครับไปดูข่าวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับข่าวแรกวันนี้ก็ เป็นข่าวของทางเฟดนะครับโดยเขาประกาศบอกว่า สาเหตุที่ Bitcoin ร่วงอย่างหนักเฟดอาจยอม ยอมรับค่าเงินเฟ้อไม่ใช่เรื่องชั่วคราวอีกต่อไปนะครับนั่นหมายความว่าเฟดอาจมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นทำให้นักลงทุนเนี่ย ตกใจนะครับพอตกใจแล้วทำไง ตกใจแล้วก็เทขายช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาสองแท่งแดงทอง สองสองแท่งแดงเนี่ยนะครับที่มีมีข่าวแล้วก็เกิดการเทขายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วครับทางเฟดก็ยังไม่ได้อ่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้แน่นอนอาจจะขึ้นประมาณกลางปีหน้าเช่นเดิมนะครับ ก็ทำให้ทุกคนตกใจเทขายปกตินะครับต่อไปเป็นข้อมูลของทาง TechDev ครับสำหรับข้อมูลของทาง TechDev ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ปี สองพันสิบสาม แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเราก็เห็นได้ว่าทรงของราคา Bitcoin ตอนนี้มันคล้ายกับปี สองพันสิบสาม แล้วก็ คล้ายกับปี สองพันสิบเจ็ด เนาะทุกครั้งที่มันมีมีมีทำนี่เป็นหัวแรกหัวที่หนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นหัวที่สองถ้าลักษณะกราฟไปในทิศทางเดียวกัน ก็คาดการณ์ว่า Bitcoin จะไปที่ท็อปที่ประมาณ สองแสน เหรียญเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าข้อมูลในอดีตก็ไม่สามารถเอามาอ้างอิงปัจจุบันได้แต่นี้เขาเป็นการวิเคราะห์ เปรียบเทียบเฉยๆครับว่าราคาในอดีตกับราคาปัจจุบันที่ที่มันจะมีโอกาสไปถึงรวมทั้งอ่าเป็นดูกราฟของ อาร์ วี ไอ ด้วยนะครับผมก็มารอติดตามว่า Bitcoin จะสามารถไป สองแสน เหรียญได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับผมตอนนี้ก็ถ้าวิเคราะห์ให้ผม วิเคราะห์ราคา Bitcoin เนาะ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มันใกล้ถึงจุดตัดสินใจแล้วแหละ ว่า Bitcoin จะทำการเบรกขึ้นหรือว่าเบรกลงนั่นเองนะครับก็มารอติดตามกันครับตอนนี้ก็เป็นถ้ามอง ง่ายๆคือเป็นรูปสามเหลี่ยมตอนนี้ก็มีการเบรกขึ้นตรงนี้นิดหน่อย ยืนบนเส้น ฟิโบนัชชี ยี่สิบสามจุดหก ได้ ยืนไปเรื่อยไต่ไปเรื่อยตอนนี้ถ้ามันไต่ออกเราค่อยค่อยไต่ตามเส้นเนี้ยค่อยๆขึ้นมันก็โอเคค่อยๆขึ้นช้าๆแต่ถ้ามันลงขึ้นนี้มันอาจจะเบรกขึ้นไปสูงๆเลยก็ได้นะครับ ก็มารอดูครับผมคิดว่าไม่น่าเกินวันที่แปดธันวานะ จะได้รู้แล้วว่า Bitcoin อ่ะมันเบรกขึ้นหรือว่าเบรกลงหรือว่าอาจจะ sideway ออกข้างแล้วไล่ไต่ตามเส้นเส้นเทรนที่ผมเขียนขึ้นไปตรงนี้ครับ อ่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะเบรกขึ้นนะครับน่าจะไม่เกินวันที่แปดแล้วแล้วแหละครับราคาเป้าหมายก็เหมือนเดิมครับราคาเป้าหมายผมมองที่ประมาณอ่า เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ประมาณ เก้าหมื่น เหรียญนะครับตามลำดับนะครับภายในสิ้นปีไม่ก็ต้นปีหน้านะครับ ราคาไทยก็คล้ายๆกันครับตอนนี้มันยังไม่เบรกก็ดูราคาต่างประเทศเป็นหลักครับถ้ามันเบรกก็เป้าก็ยังคงเดิมครับ สองล้านหกนะครับแล้วก็ประมาณสามล้านนะครับตามลำดับนะครับโอเคครับ เราไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นข่าวของอ่ะ AVAX หรือ Avalanche นั่นเองนะครับ Avalanche นะครับได้ระดมทุนกว่า สิบแปดจุดห้า ล้านนะครับในการอ่าเพิ่มสภาพคล่องหรือว่าของทางเชน Avalanche เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าโดยในในในเนื้อหาเขาได้กล่าวว่าทาง Avalanche นะครับได้เพิ่มระบบนิเวศนะครับจำนวน สิบแปดจุดห้า ล้านดอลลาร์นะครับในการลงทุนนะครับเพื่ออ่า พัฒนาบล็อกเชน Avalanche หรือว่าพัฒนาโปรเจกต์ Avalanche ใน ถัดไปนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับ อ่า Avalanche อาจจะ เป็นเปิดตัว Proof of Stake อย่างเป็นทางการก็เป็นไปได้นะครับก็ข่าวข่าวนี้ครับก็ส่งผลให้ราคา AVAX หรือ Avalanche นะครับ ถ้าเราดูนะ AVAX ก็พุ่งมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สำหรับข่าวข่าวนี้ทีนี้ผมก็พาทุกคนไปดูกราฟเจ้า Avalanche กันหน่อยดีกว่าว่าราคาเป้าหมายที่ผมมองว่ามันมันจะไปเท่าไหร่ได้บ้างนะครับ สำหรับเจ้า Avalanche อย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้นะสามเหลี่ยมคือหลังจากที่อ่า sideway ตาม Bitcoin มานานลงตาม Bitcoin มานานตอนนี้ก็มีการเบรกตัวขึ้นนะครับ สำหรับเป้าตอนนี้ที่ผมมองนะถ้าลงมาแตะเนี้ยไม่หลุดเป้าก็มองไปที่อ่า high เดิมนะครับที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ถ้า bullish มากๆอาจจะไปถึงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบตามลำดับนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าประมาณ อ่า ประมาณนี้อาจจะไป high เดิมเกิดการย่อตัวก่อน อ่าแล้วก็ค่อยขึ้นไปอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแล้วมีการย่อตัวนิดนึงนะครับก็ เป็นการประกอบการตัดสินใจการเข้าซื้อแล้วกันนะครับแล้วแต่ทุกคนเนาะผมก็ไม่ใช่ อ่าผู้แนะนำแล้วกันโอเคครับ ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของด้านอ่า Grayscale นะครับได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Solana Trust นะครับโดยในเนื้อหาเขากล่าวกล่าวไว้ว่าบริษัทการจัดการสินทรัพย์คริปโตของ Grayscale หรือว่าเป็นบริษัทที่ถือครองคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะครับก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ Solana Trust สำหรับนักลงทุนที่ได้รับ ที่ได้รับการรับรองโดยผลิตภัณฑ์จะเปิดรับ Solana ซึ่งเป็นโทเค็นดั้งเดิมที่ใช้ในบล็อกเชนบน Solana นั่นเองนะครับอย่างที่เรารู้ครับตอนนี้ Solana ก็เป็นถือว่าเป็นคู่แข่งของ Ethereum หรือเป็นคู่แข่งของเหรียญอ่าเจ้า บล็อกเชนนั่นเองที่ค่อนข้างมาแรงนะเวลานี้เนื่องจากถ้าเราไปดูใน chain ของ Solana จริงมันมีโปรเจกต์มากมากมากแล้วก็โคตรมากเลยครับก็เป็นเหรียญอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนาะก็เป็น ข่าวนี้ก็ส่งผลให้ราคาเจ้าอ่า Solana เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ โอเคครับเราไปดูกราฟกันดีกว่าสักนิดน้องสำหรับเจ้า Solana นะครับ โอเคสำหรับเจ้า Solana ก็เหมือนเดิมครับถ้าเราเราถ้าผมตีสามเหลี่ยมตีสดๆเลยเนี่ย เห็นไหม เอาจริงมันมีการเบรกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อืมมันมีการเบรกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเป้าหมายที่ผมมองตอนนี้ผมขออนุญาตลบลบเส้นสีขาวเนาะ เป้าหมายที่ผมมองตอนนี้นะ ก็คือเป้าแรกที่ผมมองก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ อ่าสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วถ้ามัน bullish มากๆนะครับมันอาจทำ all time high ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบนะครับโดยประมาณเนาะ อืมก็ทุกคนก็ลองไปประกอบการตัดสินใจเนาะว่าจะเข้าซื้อดีไหมแต่ส่วนตัวตอนนี้ก็ ถ้าเก็บควรเก็บตั้งแต่ตรงนี้ข้างล่างครับตอนนี้มันก็เบรกขึ้นเรียบร้อยแล้วครับก็ อาจจะเก็บไม่ทันนะครับประกอบกับข่าวดีก็ทำให้เมื่อวานราคาก็ขึ้นมา โอ้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Solana ครับไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับข่าวต่อไปก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทาง Algorand นั่นเองนะครับหรือว่าเหรียญ Algo นั่นเองนะครับก็ได้ได้ได้มีการประกาศว่าอาจจะมีบริษัท ที่ร่วมลงทุนที่ชื่อว่า What the Rate เนี่ย Cap Capital เนี่ย ได้เปิดโปรเจกต์ใหม่บน Algorand นั่นเองนะครับที่สามารถนำเหรียญต่างๆเนี่ยไป run บน Algorand ได้นะครับหากไปดูข้อมูลนะครับนี่ก็เป็น ทาง Borderless นะครับได้ร่วมกับ Algo นะครับในการ fund นะครับโดยระดมทุนกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับที่ on ที่ on บน DeFi ของ Algorand นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีของสำหรับเจ้า Algorand นะครับที่มีการเพิ่ม Ecosystem หรือเพิ่มระบบนิเวศนะครับในการเป็น partner กับ Borderless Capital นั่นเองนะครับก็ลองไปดูข่าวนี้ได้ก็ก็เป็นสาเหตุให้ราคาเจ้า Avalanche หรือว่า ขออภัยครับ ราคา Algorand ก็ดีดขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ราคาถ้าดูจากอันนี้ก็มีการ เบรกขึ้นมาเล็กน้อยตอนนี้ก็มาลุ้นกันว่ามันจะผ่านแนวต้านที่ ยี่สิบสามจุดหก หรือที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า ได้ไหมครับส่วนเป้าหมายที่ผมมองเป้าแรกก็คือต้องเป็นตรงนี้แหละครับถ้าเล่นสั้นนะ อ่า สองจุดศูนย์ ผ่านไหมไม่ผ่านย่อลงมาไม่ผ่านไม่ผ่านตรงนี้ขึ้นต่อไปเป้าต่อไปผมมองไว้ที่ประมาณ สองจุดหก ครับ แล้วก็ สามจุดศูนย์ ตามลำดับโดยประมาณ สองจุดหก สองจุดเก้า ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าอ่า Algorand นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่มีมี partner ระดมทุนบนอ่า DApp บน Algorand นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับข่าวต่อไปก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ Terra ช่วงนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Terra นี่ อ่าโปรเจกต์เขา ค่อนข้างเยอะและที่สำคัญคือราคาเขาค่อนข้างสูง เลยทีเดียวครับ ขึ้นมาประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะเมื่อวานอ่ะ ก็ทางทาง Algorand ขออภัยทาง Terra นะครับ ก็ได้ได้มีการเปิดตัวที่ชื่อว่า Terra Public Good นะครับ มีข่าวใหม่ครับ ประกาศอ่า ประกาศเพิ่ม Open Source นะครับโค้ดนะครับในการ Bootstrapping นะครับในการ Liquid Swap Pool มากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าอ่า ทาง Terra หรือทางเหรียญ Luna เนี่ยพยายามจะเข้ามามีบทบาทในโลกของ DeFi มากขึ้น ก็สามารถนำเจ้า Luna เนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรครับ ไป ไป Liquid Liquidity อะไรอย่างเงี้ยครับได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Luna ก็มีการเปิดตัวนะครับ ก็มารอดูกันครับว่า หลังจากการเปิดตัวทำให้เจ้าอ่า Luna หรือเจ้า Terra โตได้แค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนพัฒนานะครับ ก็มารอดูกันว่าไอ้เจ้า Terra Public Good เนี่ยหรือไอ้ตัวเนี้ยมันจะมามีบทบาทสำคัญยังไงในคริปโตนะครับ สำหรับข่าวต่อไปก็ข่าว Terra เช่นเดียวกันครับ ก็เป็น ข่าวที่ฮือฮานะครับ เป็นข่าวข่าวแรกนะครับ Terra ได้ร่วมกับทาง Angle Protocol นะครับ ในการ สร้างโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Restore Earth นะครับ Restore Earth ก็คือสร้างเหมือนโลกเสมือนจริงในการให้คนเข้าไปไปฟาร์มนะครับ ไปฟาร์มของบนอ่า Restore Restore Earth ได้นะครับ โดยเขาได้บอกว่ามีการ cross chain นะครับ โดยมีการใช้ BTC ETH Luna รวมถึง ยู เอส ที นะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้งานบนอ่า Restore Earth ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ เจ้า Terra และเจ้า Luna นั่นเองนะครับ เป็นแคมเปญนะครับ โดยหากเราลองเลื่อนไปดูข้างล่างนะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอตัวอย่างเนาะ นี่นะครับ เป็นการนำโลกเสมือนจริงมาไว้ให้คนได้บริจาคเพื่อช่วยเหลือสังคมแล้วกัน นะครับ บริจาคเพื่อช่วยเหลือสังคมต่างๆ ธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับ อ่าโอเคครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับคนที่รักในธรรมชาตินะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราไปดูหน้าเว็บกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าหน้าเว็บก็ทุกคนก็สามารถนำเหรียญอ่าเหรียญเหรียญต่างๆนะครับ สามารถ donate เป็น BTC เป็น ETH หรือเป็น Luna หรือเป็น ยู เอส ที ได้นะครับ ในการช่วยให้อ่าโลกนี้ ช่วยสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาให้มันดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญทุกคนสามารถ earn เอ็น เอฟ ที ได้ด้วย และที่สำคัญมันได้ดอกเบี้ย เป็น per yield สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แสดงว่าการระดมทุนอันนี้มันไม่ได้เปล่าประโยชน์ การระดมตรงนี้คุณยังได้ผลตอบแทนกลับมาด้วยนะครับ อ่าทุกคนก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ส่วนตัวก็นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ Luna ราคาปัจจุบันราคาพุ่งค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองลองไปศึกษาดูได้นะครับ ก็ไปดูเหรียญอ่า Luna กันสักนิดสักนิดหนึ่งนะครับ ก็หลังจากเมื่อวานครับ Luna ได้ทำไปทำ all time high ไปที่เรียบร้อยนะครับ หากใครดูคลิปผมผมก็จะบอกเสมอครับ เป้าแรกที่ที่บอกคือประมาณ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ห้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ทีนี้มันย่อขึ้นไป test ที่ประมาณ หกสิบ เหรียญไม่ผ่าน มีการย่อ ย่อย่อย่อนี่ถือว่าย่อไม่เยอะนะครับ คิดว่าไม่น่าจะหลุด ห้าสิบห้า เลขกลมๆก็คือ ห้าสิบห้า นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปต่อเป้าต่อไปก็ที่ประมาณ หกสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบ ตามลำดับครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเหรียญลูน่านะครับ ก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่ผมถือมาค่อนข้างเยอะถือตั้งแต่ สามสิบ เหรียญนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็มารอติดตามกันนะครับผม โอเคครับ เหลือข่าวอีก สอง ข่าวสุดท้ายครับ ทาง คริปโต ดอท คอม ครับ ได้ร่วมมือกับ Silvergate นะครับ เพื่อช่วยให้สถาบันการเงินสามารถซื้อขายและสามารถซื้อและขายคริปโตได้ด้วย ยู เอส ดี นะครับ นั้นหมายความว่าไง ผมสรุปง่ายๆเลย คริปโต ดอท คอม ร่วมมือกับ Silvergate เนี่ย ก็คืออ่ามีการเอาสกุลเงินจริงอ่ะไปซื้อขายคริปโตได้ปกติแล้วนะครับ ก็คือสกุลเงิน ยู เอส ดี เนาะ แต่หลายคนก็สงสัย เอ้า ยู เอส ดี ที กับอ่า บี ยู เอส ดี มันก็เป็นสกุลเงินไม่ใช่เหรอ ที่จริงมันเป็นอ่าสกุลเงินดิจิตอลครับ มันไม่ใช่แบบเงิน fiat จริงๆอะครับ เป็นเงินดิจิตอลที่อ่าเทียบเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ แต่อันเนี้ย Silvergate คือเป็นเงินดอลจริงๆอ่ะ เอาไปซื้อคริปโตได้เลยในสหรัฐอเมริกาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสุดท้ายก็เป็นข่าวของอ่าทางอ่าทาง New New Age นะครับ ที่มีการอ่าเปิดตัวนะครับว่าอาจจะชำระชิบะได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็รอ coming soon นะครับ ถามว่าอ่าเจ้า New Age คืออะไรก็เป็นอ่าเป็นเป็นผู้ค้าปลีกนะครับที่ขายเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ มากมายนะครับ สามารถซื้อของในซื้อสินค้าโดยใช้ชิบะได้ในอนาคตนั่นเองครับ ก็มารอติดตามครับ ตอนนี้ก็ชิบะมีโปรเจกต์ค่อนข้างน่าสนใจ ใครว่าชิบะเป็นมีมนี่ผมว่าไม่ใช่นะครับ ผมว่ามันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแฟนๆด็อกก็ยังไม่ต้องน้อยใจนะครับตราบใดที่ยังมีอีลอนมัสก์อยู่แฟนๆด็อกก็อุ่นใจได้นะครับ ทางชิบะตอนนี้ชิบะก็มาตีตื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับข่าววันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากใครชอบนะครับ ผมก็ฝากนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารการติดตามเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ